สิบเจ็ด นะครับ ชาวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในวันนี้ก็จะรวมใจเป็นหนึ่งบริเวณ หน้า
จะได้นำทุกท่านเข้าร่วม ในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะและลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ในวันอังคารที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมดตรงถวายความเคารพ ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกสิเดชสุทธิวานิช รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย ประธานในพิธี วางพานพุ่ม ดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ขอเรียนเชิญครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกสิเดชสุทธิวณิช รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในนามผู้บริหารคณาจารย์ข้าราชการบุคลากรนักศึกษาและศิษย์เก่า มีความปิติเป็นพ้นประมาณที่ได้มาประชุมพร้อมกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอองพระบาทอยู่ณที่นี้ ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยมิย่อหย่อน จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณนานับประการแก่มหาวิทยาลัย อาทิ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการ ห้าสิบ ปีโชติเวช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เสด็จพระราชทานมาทรงเปิดอาคารเรือนปัญญา คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารพร้อมมงคล คณะบริหารธุรกิจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ มหามงคลสมัยนี้ จึงเป็นวาระอันประเสริฐที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และถวายกำลังใจแด่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชานุญาต ตั้งจิตอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรี รัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ตลอดจนเทวาดิเทพน้อยใหญ่ในรัฐสีมาอาณาจักร อันมีพระสยามเทวาธิราชเป็นอาทิ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีพระราชประสงค์จำนงใด ขอจงสำเร็จสุภผลสมดังพระราชหฤทัย สถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอด จิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์